สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอยากจะบอกอะไรให้ฟังนิดนึงนะ ผมทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นสามรอบในการในการทำคลิปคลิปเดียวนะทำไมทำไมทำไม มันงานเข้าโทรศัพท์มาเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นอ่ะ วันนี้ผมจะมาว่าด้วยเรื่องกะลานะครับ ของวัดศรีษะทอง อ่ะ ผมจะบอกก่อนนะ ผมจะลงกล้องให้ดูนะ ให้ท่านดูความเก่า ดูศิลป์ ดูหาเสี้ยน หาความเก่าดูเอาเองนะครับ ผมจะไม่บอกนะว่ายุคไหนยุคไหน อ่าลองดูนะครับ ลองชมนะ อ่า เวลาสิ่งที่ท่านจะต้องมองหานะ ท่านต้องมองหาเสี้ยนของกะลานะ ท่านต้องมองหาศิลปะ ในการแกะ แล้วท่านต้องไปศึกษาหายุคเขาเองนะ บางคนบอกว่าเป็นเป็นต้องมีก้อนเมฆ บางคนบอกให้มองมุมนี้ จะเป็นดอกไม้ ก็สุดแล้วแต่ ผมถ่ายหลายรอบนะ บางทีความนิ่งของมือมันก็เริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว นะครับ ดูตามซอกนะครับ เก่านะ ต้องเก่าจริงนะ สิบ เอ็กซ์ อะบางทีมันส่องไม่เห็นหรอกครับ ท่านก็ต้องอาศัยความชำนาญนะ เราชำนาญในการดูพระ แต่เขาชำนาญในการทำเก่านะ ท่านก็ต้องเข้าใจนะ บางทีเราก็มันกินกันไม่ลงอะ่ะ ถ้าเกิดเขาเขาเขาสู้เราไม่ได้ ป่านนี้การทำปลอมการทำเลียนแบบมันคงจะสูญหายไปนานแล้ว ท่านลองดูนะ องค์เนี้ยผมเสียดายนะ เมื่อก่อนนะผมขอดูว่าองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมทอง แต่พอผมบอกว่าดีอ่ะอาอาเขาเอาไปเลี่ยม อาเขาไปเลี่ยม เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติที่มาที่ไปของเจ้าของพระนะครับ อืม เห็นไหมครับ เห็นความเก่าในเนื้อไหม เห็นความฉ่ำไหม อ่า ลองดูนะ เนี่ยเสียดายเนี่ยไปเลี่ยมมา ไม่งั้นผมจะให้ดูรอยจานด้วย แต่เผอิญว่าอันนี้มีรอยจาน ผมจะเทียบให้ดูนะ อันนี้ของรุ่นใหม่ ท่านดูขนาดนะ ท่านดูขนาดนะ ถ้าผมเป็นท่านนะ ถ้าผมจะสะสมนะ ผมจะเก็บที่ใหญ่กว่าสาใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าปัจจุบันที่เขาทำอ่ะท่านลองดูนะ อันนี้ผมเรียกหน้าลิง อันนี้ผมเรียกหน้าลิง ท่านเห็นไหม เสี้ยนของกะลาจะหาไม่เจอแล้ว จะเป็นความเก่าไปแล้ว เจ้าของพระดั้งเดิมเนี่ย ท่านเป็นเอ่อพ่อตาของคุณอาเขาเรียกพ่อสามีอ่ะ อ่าท่านเป็นคนที่มีฐานะอยู่ในนครชัยศรี มีที่อยู่ฝั่งเพชรเกษมนะ อยู่ใกล้ๆวัดศรีสะทอง ทั้งสองฝั่งเพชรเกษมเลย เยอะมาก ผมไม่ขอบอกนะว่าท่านเป็นใคร ท่านอยู่ตรงไหน ผมอาจเดี๋ยวมีปัญหาเอา ผมไม่อยากจะพูดถึง ก็เลยอยากให้ท่านดู ผมถึงบอกว่าให้ท่านดูถึงแหล่งที่มาและแหล่งที่ไปนะ ท่านดูในหูนะ ท่านต้องหารอยกระดาษทรายที่ขัดนะ และหาเสี้ยนเก่า หาเสี้ยนใหม่ แยกแยะให้ได้นะครับ อ่า ลองดูนะ เนี่ย ผมถึงบอกว่าแหล่งที่มาสำคัญ คนมีฐานะประมาณหนึ่ง วัดอยู่ใกล้ อาจจะได้อาจจะมีของดีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่องค์เนี้ยผมดูว่าดี ผมเลยเอาทำมาเป็นความรู้ให้ท่านได้ดู เห็นไหมของที่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายเนี่ย ของเป็นมรดกอ่ะผมจะบอกให้เลยนะ ของอะดีอยู่แล้ว คนให้ก็ให้ด้วยเจตนา คนรับก็รับด้วยเจตนา เห็นไหมท่านดูรอยจานนะท่านดูความแห้งเก่าของกะลานะ ท่านดูการยุ่ยไปตามสภาพตามกาลเวลาของกะลานะ ท่านดูรอยจานนะ จำลายมือกันเองนะ เผื่อเจอแบบนี้อย่างนี้อาจจะอาจจะเช่ากันได้ ผมให้ดูด้านข้างแล้วกันการเก็บงาน อาจจะช่วยพวกท่านได้นะ แต่ผมบอกเลยผมไม่เก็บ กะลานี่ผมยอมยอมเลยครับ อ่าสมัยก่อนเนี้ยทำไมผมถึงยอมรู้ไหม ผมเนี่ยยี่สิบปีก่อนผมเริ่มเล่นพระ ไฟมันยังแรงผมก็เสาะหาเลยนะ บ้านนั้นทำกะลาส่งวัดบ้านนี้ทำกะลาส่งวัด โอ้โหแกะกันเป็นล่ำเป็นสัน แกะกันเป็นล่ำเป็นสัน ไอ้คำว่ากะลาตาเดียวเนี่ยท่านเห็นไหม นี่ไงรอยตะไบเก่า ไอ้คำว่ากะลาตาเดียวเนี่ย บางทีอะกะลามันมีสองรูแต่ด้วยความของความที่มันเป็นมะพร้าวเนี่ยมันแทงทะลุสองรูออกมาไม่ได้เพื่อจะเกิดเป็นต้นไม่ได้ เขาก็ตีว่าเป็นกะลาตาเดียว แล้วท่านจะยอมซื้อกันเป็นหมื่นเหรอเป็นผมผมไม่เอาอะ <laughs> กะลาตาเดียวจริงๆอะมันต้องมีรูเดียวมันต้องมีรูเดียว มันต้องมีรูเดียว นั่นแหละถึงเรียกกะลาตาเดียว นะครับคราวนี้ผมจะบอกให้เลยนะ ผมจะบอกให้เลยนะ อันเนี้ย อันเนี้ยเลี่ยมทองเนี่ยเก่ากว่าอันเนี้ยผมบอกเลยนะเก่ากว่าอันเนี้ย คราวนี้นะผมเคยนะเมื่อหลายปีก่อนผมเคยถามเช่านะในกลุ่มของคนที่เล่นเรื่องพวกนี้นะ ผมไม่บอกอยู่แถวไหนนะเขามีสองกลุ่ม ผมก็ถามน้องเท่าไหร่ครับแต่ไม่ใช่สินนี้นะเป็นสินตัวนี้ ไซส์นี้ ไซส์นี้แต่เขาบอกว่า สองหมื่น กว่าบาทพระมีกะลาเปล่าๆนะกะลาเปล่าๆนะแต่เขาบอกผมมาคำนึงว่าไงรู้ไหมผมก็ซึ้งใจน้องเขานะคนขายของอะบางคนไม่มีเขาเรียกอะไรอะ ไม่มีจรรยาบรรณอะเขาบอกพี่ถ้าพี่ซื้อกลุ่มผมอะพี่ต้องขายในกลุ่มผมนะพี่ไปขายอีกกลุ่มหนึ่งเขาไม่รับนะพี่เขาตีเกนะ ฉันใดก็ฉันนั้นผมไปซื้ออีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะรับเฉพาะในกลุ่มเขาอีกกลุ่มนี้ไม่รับเขาก็จะตีเก๊ นี่ขนาดใกล้ๆวัดนะกลุ่มพวกนี้อยู่ใกล้ๆวัดนะ ผมถามแล้วคุณจะเล่นยังไงหลักหมื่นผมถึงบอกว่าคุณมีทองคุณมีเงินคุณไปซื้อทองเหอะ <laughs> work กว่าเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นด้วยความชอบแล้วคุณเอาไว้ใช้อะเล่นได้ นั่นแหละเขาถึงบอกว่าบางคนก็อาจจะบอกว่างั้นคุณก็ไปซื้อสากลดิใช่คุณซื้อสากล แล้วอะไรคือตัวชี้วัดล่ะอะไรคือตัวชี้วัดคนนอกวัดเก่งกว่าคนในวัดเหรอผมว่าไม่ใช่อ่ะ ผมว่าไม่ใช่อ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าบ้านไหนแกะคุณเชื่อเขาคุณไปเอาของเขามาเขาบอกเนี่ยเขาเคยแกะส่งวัดแล้วเป็นลายมือหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้คุณก็เก็บไปนั่นก็คือความน่าเชื่อถือที่คุณอย่างน้อยคุณอุ่นใจได้เพราะคุณได้มาจากคนในพื้นที่ ไอ้เรื่องเก๊เก่าเก๊ใหม่คุณต้องไปดูคุณต้องไปเรียนรู้เองแต่คุณต้องจิตแข็งเอาไว้นะเล่นพวกเครื่องรางพวกเนี้ย ของแท้ๆเขาบอกของแท้ๆเขาเล่นกันเป็นแสนๆเป็นล้านนะ เออเป็นล้านนะ ถ้าคนสวดคุณเนี่ยคุณต้องใจแข็งไว้ คุณต้องใจแข็งไว้ผมจะบอกเลยบางคนเนี่ยบอกว่าจานหลวงพ่อน้อยต้องเป็นจานตัวลื้อหัวออก แต่ตัวเนี้ยไม่มีลื้อแต่ผมมองว่าเก่า ผมมองว่าไม่ใช่ไอ้อาจารย์ปิ่นเขาเรียกอาจารย์ปิ่นต้องเป็นตัวลื้อหัวออกองค์เนี้ยไม่มีไม่มีลื้อ แต่เก่ากว่าอาจารย์ปิ่นตามช่วงอายุอะเก่ากว่าแน่ๆแต่ผมตีหลวงพ่อน้อยผมก็ไม่เคยเห็นของแท้นะผมไม่เคยไปขอดูเลยนะผมไม่ชอบผมไม่ชอบจำอะไรพวกนี้ ผมผมดูที่ผมดูที่ความเก่า สมัยก่อนเนี่ยผมเห็นแล้วบ้านนะทำมาปุ๊บเนี่ยโหเนี่ยน้องพี่ทำส่งวัดนะเนี่ยขายอย่างนี้ให้ผมเนี่ยอันละร้อยสองร้อย ตอนหลังผมแจกเขาไปเลยสองอันผมมีสองอันผมแจกเขาไปแล้ว แจกให้เพื่อนไปแล้วเพื่อนผมยังเก็บอยู่เลยผมบอกว่าเอ้ามึงไม่เอาคืนเหรอมึงมึงไม่สะสมเหรอกูไม่เอาอะกูดูไม่เป็นเป็นภาระกูด้วย ถ้าท่านดูอีกที เห็นไหม ท่านเห็นความเก่าไหมครับ เนี่ยศิลป์ แล้วผมจะบอก ผมไม่ได้มาเข้าเรื่องของผมนะ ผมอยากให้ท่านดูไว้อันเนี้ยผมได้มายี่สิบปีที่แล้วของคุณลุงที่เป็นผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง ผมส่องด้วยกล้องกำลังขยายสูงๆกล้องพันเอ็กนะ ผมเห็นอะไรในหลายๆอย่างที่ผมบอกว่าผมก็เลยแบบมันก็มันก็แปลกดีนะ ที่คนเราบางทีเขาบอกว่าอะไรนะที่มีเซียนใหญ่ๆหลายๆท่านบอกว่าคุณอยากเก่งกว่าเซียนอ่ะ คุณต้องมองให้คุณต้องมองให้มากกว่าเซียน แต่พอมองมากๆกว่าเซียนเขาก็หาว่าเราเลอะเทอะเราแปลกเราจินตนาการเราคิดไปเอง เชื่อไหมตัวนี้ของผมอะผมส่องดูแล้ว เก่าเก่ากว่ากะลาสสามอันเมื่อกี้อีก แต่ผมได้มาถูกไง ผมก็เลยไม่อยากไปยึดโยงกับของใครนะ ผมชอบเป็นการส่วนตัว คือบางทีอะทำฉ่ำได้คุณรู้ไหมเวลาเขาก่อนเขาจะแก่เนี่ย กะลามันจะโค้งใช่ไหมเขาต้องไปแช่น้ำ เขาต้องไปแช่น้ำนะ แล้วก็มาดัด แล้วก็มาดัด ดัดเสร็จปุ๊บพอเขาจานเสร็จปุ๊บเขาก็ไปแช่น้ำอีกรอบ เพื่อให้ง่ายต่อการจานและการขัดไม่งั้นเขาไม่งั้นเขาจานไม่ได้หรอกคุณ สมัยก่อนนะเขาทำส่งวัด แกะส่งวัด และหลวงพ่อคนนั้นก็จานคนนี้ก็จานฉะนั้นคุณจะเชื่อวัดหรือคุณจะเชื่อคนแกะคุณก็ต้องเชื่อคนแกะไว้ก่อนถูกไหม เหมือนคุณเหมือนเหมือนถ้าเกิดผมไปโรงงานปั๊มเหรียญนะผมปั๊มเหรียญส่งวัดเนี้ยผมก็ต้องบอกแล้วเหรียญเท่านี้มีมีมีจำนวนเท่านี้วัดจะบอกว่าเนี่ยมีแค่พันเหรียญผมบอกว่าไม่ใช่ผมปั๊มส่งวัดไปพันสองคุณจะเชื่อใครอ่ะ คุณก็ต้องเชื่อวัด อืมเก๊สมัยเนี้ยมันพูดยากเชื่อไหมผมเก็บหลวงพ่อทวดมานะ ปีห้าห้าผมซื้อตั้งแต่สมัยนั้นเหรียญสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบมีเหรียญปีห้าห้าหลวงปู่ทวดอะร้อยปีชาติการหลวงปู่ทวดเนี่ยถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะ มันเอาบล็อกของผมเนี่ยไปทำเก๊ มันเลยตีว่าบล็อกของผมเนี่ยเก๊หมด ยอมใจจริงๆอะคิดดูเหอะ ของคนแท้ๆเขาไปทำให้มันเก๊ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเล่นอะไรเนี่ยคุณต้องแข็งเอาไว้ผมก็ยังเก็บของผมอยู่นะ ผมก็ยังเก็บของผมอยู่นะ นี่ดูคุณดูความมันดิ ความมันของเขาดิผมเก็บเอาไว้เนี่ย ผมก็ดูของผมเรื่อยๆนะเปิดออกมาดูนะผมก็ดูว่ามันจะมีปฏิกิริยาอะไรไหมถ้าเกิดเราเก็บอุณหภูมิที่สม่ำเสมอเขาก็ยังอยู่สภาพเขาอย่างนี้นะ เขาก็ยังอยู่สภาพเขาอย่างนี้นะคุณดูดิ คุณดูดิ เก่ากว่าเยอะอันเนี้ย แต่คนไม่เล่นไง คนเก็บก็ท้อ คนรอก็เก้อเพราะทำไมรอเก้อไหมราคาไม่ไป <laughs> เออ คุณดูนะเห็นไหมคุณไม่เห็นเสี้ยนไหม คุณจะเห็นการยุบตัวของของเนี่ยขาวๆเนี่ยของของใยเขาเรียกอะไรเนี่ยใยใยในกะลามะพร้าวอ่ะ เขาจะยุบลงไปนะถ้าเกิดเขาแห้งได้อายุนะเขาจะยุบลงไปเขาจะยุบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม คุณเห็นความยุ่ยของเขาไหม ความกลืนของเขาไหม ความกลืนของเขาไหม ขอโทษนะบางทีคือด้วยด้วยความโค้งของเขาอ่ะมันทำให้กล้องในโฟกัสยากคุณเห็นไหม อ่ะคุณดูนะเนี่ยจานมาตรฐานหลวงปู่ แล้วคุณไปดูจานในพระเครื่อง เนี่ยคุณดูรอยเสี้ยนที่วิ่งเห็นไหมเส้นของกะลาที่วิ่ง เก่าเป็นธรรมชาติ เนี่ยผมซื้อมาผมขอขอคุณอาเขานะ ขอคุณอาเขามาที่เป็นผู้ใหญ่เก่านะ เนี่ยจานทุกจานจานทุกฝ่าเท้าจานทุกอะไร ผมถึงบอกว่าเห็นไหมคุณดูตัวนี้นะ เนี่ย แล้วคุณไปหาในพระเครื่องหลวงปู่นะ ลายมืออักขระไหมจานอุตัวเนี้ยผมเรียกผมเรียกถูกไม่กี่ตัว <laughs> อืม ถ้าคุณดูจานเป็นน่ะคุณดูรอยจานคุณดูวิธีการจานเป็นน่ะเนี่ย คุณก็จะเข้าใจไงวิธีการสร้างคุณก็คุณก็จะพอจำแนกได้บ้าง ว่าแท้เก๊เนี่ย ท่านดูวันนี้ไว้นะที่ผมให้ดูเป็นบางตัวนะเพราะบางตัวเนี่ยประคำป่าผงสาก็มีผมจะบอกให้ คนบอกเฮ้ยจานนี้มันเก๊กันได้คุณก็ไปดูในประคำป่าผงสาดิ จานเหล็กแหลมเหมือนผมไหมล่ะผมไม่ได้บอกนะว่าลายมือเหมือนกัน ที่มาต่างกันนะแต่ลายมือแต่แต่ลายมือเหมือนกันคุณดูนะดูความคมนะ การจานนะ เห็นไหม การจานนะจานด้วยความชำนาญ ถ้าเป็นของเก๊เขาจะจานสเปซสปานะ เห็นไหม จานด้วยความชำนาญคุณไปดูเหอะเนี่ยในประคำป่าผงสา จานตัวเดียวคุณต้องคุณต้องเก่งขนาดไหนคุณถึงจะจานได้อะคุณลองดูแล้วกันนะ เนี่ยคุณลองดูแล้วกันนะ เห็นไหมแล้วคุณจำรอยมือรอยจานเอาไว้นะ นี่การจานเห็นไหม ความชำนาญในการจานนะแล้วคุณไปดูนะคุณเจอเครื่องรางคุณอะไรแล้วคุณไปดูนะ แล้วคุณจะเจอว่าของคุณเหมือนของผมไหม แล้วของผมมันเหมือนของคุณไหมคุณลองดูนะเห็นไหม เห็นไหม เก่าในเนื้ออยู่แล้วอะฉ่ำอยู่ในเนื้อ ผมมีวิธีการดูของเก่าของผมนะถ้ามันแช่น้ำมาถ้ามันแช่อะไรมา อืมเขาต้องแช่นานนะ แต่กะลาพวกนี้ถ้าแช่นานนะยังไงยังไงก็ไม่จมเขาต้องแช่น้ำยาบางอย่าง ถึงจะทำให้เก่าได้ขนาดนี้แต่มันจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ถ้าเกิดผมเลี่ยมปิดเนี่ย ผมเลี่ยมปิดเนี่ยทำไมรู้ไหมผมอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีความชื้นออกมาไหมมันจะมีน้ำยาอะไรออกมาไหมผมเก็บเอาไว้สามปีความชื้นไม่ออกพอความชื้นไม่ออกผมสิ่งที่ผมกลัวคืออะไรรู้ไหมผมกลัวความชื้นจากห้องแอร์ผมเลยไปเจาะรูอย่างคราวที่แล้วที่ผมทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครับ แต่คราวนี้ผมอยากทำให้เป็นความรู้เพราะผมไปเอากะลามาผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นรอยจาน เพื่อนๆได้เห็นความเก่า เพื่อนๆได้เห็นยุคสมัย เนี่ยของพวกนี้มันจะเริ่มหายไป เพราะคนอย่างพวกเราคนอย่างผมเนี่ย พอเก็บกันอย่างเดียวแล้วไม่ออกมาให้ดูกัน เห็นไหม ท่านดูรอยมีดดิท่านดูรอยแกะดิท่านหาท่านหาไม่เจอลูกเป่าลูกปากเต่า ประทานโทษ นี่ มีลูกตาด้วยครับ โธ่ เนี่ย หลวงพ่อท่านไม่ได้กล่าวไว้ใช้หรอกท่านจารให้เป็นพุทธศิลป์เนี่ยไหมท่านทำไว้ให้ใช้ เห็นไหมสวยไหมผมวางให้ดูนะเห็นไหม เนี่ย เป็นตะภาพนะผมพูดผิดเป็นตะภาพนะไม่ใช่เต่านะตัวเนี้ย สวยไหมเด่นไหมเงาไหมเนี่ย ชมกันเอาไว้ครับเป็นวิทยาทานใครมีความรู้อะไรเนี่ยแบ่งปันผมได้ผมเรียกทุกคนเป็นอาจารย์นะบางทีผมไม่มีความรู้อะไรผมก็ชอบ inbox ไปถามพวกท่านแหละ เผื่อใครมีความรู้อะไรที่มันทำให้ผมดูโง่ไปเนี่ยผมจะได้ฉลาดขึ้น ผมถึงถามพวกท่าน บางอย่างผมอาจจะเซ้าซี้ขอความรู้จากพวกท่านผมก็กราบขออภัยพวกท่านในมาในคลิปนี้นะครับถ้าวันใดวันหนึ่งพวกท่านได้เห็นคลิปนี้ ผมต้องกราบขออภัยที่ผมเคยล่วงเกินไปด้วยการไป จี้ท่านไปถามท่านไปเซาะแซะเจาะแจ๊ะกับท่านทำให้ท่านโกรธผมผมขออภัยนะครับเจตนาผมไม่ได้มีเจตนาอะไรพวกนั้นนะ ผมอยากให้มาแบ่งปันความรู้รักษาศิลปะพวกนี้ให้อยู่กับพวกเราคนนครปฐมไปนานๆคุณเป็นคนจังหวัดอื่นคุณก็เก็บได้ แต่คุณต้องเอามาเผยแพร่บ้างให้คนอื่นเขาเห็นอย่าให้มันหายไปในสารบบแบบนี้ นี่ สิ่งพวกนี้ผมเคยไปถามในกลุ่มนะเขาตีผมเก๊นะ ถ้าผมเอ่ยปากมาคำเดียวร้องร้องโอ้กันหมดอะถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่าของพวกนี้มาจากบ้านไหนคุณร้องโอ้กันหมดอะ จริงคุณจะไม่กล้ามาตีไงคุณจะไม่กล้ามาตีอย่างนี้หรอกเพราะไม่งั้นคุณจะมาเดินเหยียบแถวนครชัยศรีไม่ได้เลยผมจะบอกให้เจ้าของพระเนี่ย ผมจะบอกให้ เขาไม่ได้เขาไม่ได้มองว่าคุณมาว่าของเขาเก๊หรอก แต่เหมือนคุณมาเหยียบย่ำหัวใจเขาว่าของที่พ่อเขาเก็บมาเก๊ พูดตรงๆคุณจะเดินนครชัยศรีลำบากพูดตรงๆ ของเขามีประวัติของเขามีครูของเขามีบารมีอยู่แล้วพ่อแม่เขาให้มาของบ้านคุณน่ะใครมาเตะคุณใครคุณก็ไม่อยากให้ใครมาว่าคุณเก๊หรอกบ้านเขาก็เหมือนกัน แต่ผมมาสนิท ผมมาสนิทหลายบ้านผมเดินเข้าบ้านไหนก็ได้แหละ อืมคุณอยากเห็นอะไรอ่ะคุณอยากเห็นอะไรอ่ะผมเห็นมาหมดแล้วล่ะ <laughs> ผมเห็นมาเยอะจอบเล็กผมก็เห็นเพื่อนผมยังถามเลยเฮ้ยมึงเอาไปแขวนดูไหมผมไม่เอาหรอกเดี๋ยวหายไปที่รับผิดชอบจอบเล็กไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่เห็นอะไรเลยนะมีรุ่นพี่มาให้องค์ละล้านนะ ผมบอกไม่เอาหรอกกูไม่มีปัญญาหาเงินหาเงินไปใช้หนี้คืนมึง ปิดท้ายคลิปนี้นะครับก็อ่ะวันนี้ของวัดศรีสะทองคุณขอคุณบารมีของหลวงพ่อนะครับในหลายๆองค์ของวัดศรีสะทองนะครับและหลวงและหลวงปู่บุญนะครับที่ผมเคารพนับถือ ช่วยปกปักรักษาทุกคนนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้หรือไม่ได้ดูหรือคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนของพวกคุณขอให้พวกคุณมีชีวิตหน้าที่การงานที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอเลยนะครับให้พวกคุณมีสุขภาพร่างกายและชีวิตครอบครัวชีวิตความเป็นอยู่ของคุณให้ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ